มงนู้ไวผพีเนาะกามันบริยาดมันไตหัวรถเท่านั้นมึงนึง,นงก็ได้แต่สองตัวบุลักน,กนึง่งกับลักนึ่งขี่รถอกมาไ้มาที่นเนตอลอกเขากินน้ำกันแกงนกนกใส่กระห,ห้ออิ่มเลยนะเจ้าน่ะแต่ว่าตับจะตับอยู่นี่ โอ้ยทุกโอ้ยแนวบอแนวฝนตกครัมเจ็ด <laughs> บอลวบเครื่องนี่เจ็ดบอลวบเครื่องบอลน,นอนนั่นนี่สบายดีพ่อไหมพี่เน้องมือวนนี้เข,ขึ้นมาผูพี่เนองเลย เราใส่เวลาเดินทางนี่สี่โมงแต่ว่าทีมงานเขามาก่อนเนี่ยเขามากับนายพานท้งคนหนึ่งไปถ่ายอยู่เถอะห้ากระหอกออกมาแต่สิบสองโมงห้ากระหอกตอนสามโมงปลายสี่โมงไปหน่อยถือว่าไก่เติบส่วนนี้มาทางที่ว่ากรุงใหม่ญ่ทางภูสูงมาใน,นวาหลายคนอยู่ตัวเป็นมาก,ก่อนไปเดินถ่ายบ้างแล้กันรถทีมงานเราจอดอยูน่นี่มาแน้วกับประมาณ เจ็ดคดแต่ว่าเข้าไปรัดแรงก่อนเด้อปูนายผ่านเขาไปก่อนเด้อสิล่อบังคนละแถวปูไปรัดแรงอุทาเจอกันกันหมาเจอกับมาอยู่แถวนี่เก่าหกห้แต่ว่ามันสูงปูประมาณหกสิบเมตรเจ็ดสิบเมตรแล้สินังกันทางต่งต่อไปรอรัดตอวเอกเลย ทีมงานเ้าอยู่นีู่งหนึ่งทีมงานเ้าอยู่ฮะก,กำลังแน่โมาแน่อย่งกุมาให้สูงขนาดเปือนล่ม,ม,มันบริกินเรา,เปไ,ารไปหน,น่อยเนีบอลไปหน่อยเนีกันทางนั้นยเทธเขา้าไกลจากเข้าถึงประมาณหาขิโลขีดลดมาามาสามคน ย,ย่างปลาพี่เนาะบางทีหมดปลาเต็มริโอกโหหายหน,น่อยทีมงานเ้างกำลังไปหาไม้กัดน้องเห็นหานงโอโก็บางายเจ้าสูงขนาดโก๊บไงไปดึกพี่ดึก

ーーもう1回ぐらい。 เห็นกระหอกตัวเดียวพี่น้องเลยทีมง,งานเรายิึยงกระขางตัวแต่กําลังไปหาหากระเเห็นมันไม่ยังไรสิลอกกับห้าทีมง,งานเนาะเพราะว่าห่างกันเติบหากิโลทางผลัดมาให้ชุกแล้วก็ะหอกเขาดีวัดอยู่นี้มันกําลังบําเพิม่มเห็นลูกเปล่าเขาอยอ่ยิง่งบวถึงสูงเหอกน้ำหอกปกต้นแก้วอยู่บ้างประมาณเชางงง้ชาพอดีเนาะเอ้ยกระหอกปกตอหนึ่ง เอานไปยิงแก้วนี่ก็อหอกมันจะดุ่นใหญ่ดุใหญ่ไี่นนุ่มมุมม่นี่นะมันพื้นรบพ้นพื้นบนุ่มมุมยกนแกสองนเด็กขึ้นแล้วเนาะวางอยู่มันานดซุกวางอย่มน้เลยเอตอนแรกปมาาวางอยู่มึงให้มานเปนอนทังในนี่ปนอนเชิงเพราะเขาบอกให้อยู่ลุม มาทำกันหกข้น่นละถือว่าสมขวดตอนแรกนี่ทีมงานเข้ามาทีมงานเราสามคนประมาณเป็นหลักอยู่เชือกเท่าได้นุกมุมสองตัวกระหอกนี่ประมาณสิบสามตัวครับว่า,าพวกแหล่บาลยังเสียออกใหญ่เบิ่งว่าจะแตกทีมงานเราสิพากันนอนอยุดเชือก งานาเด้งเือดนัลนึ่งกังนไฟดยกินไปเลักดึงแต่วถางมันอันนั้นทางบาทางดีเบิร์ดไม่แน้วนี่รถนี่นี่นี่เขาหูแล้วไปอัดหูมันเนี่ยเนี้ยเ้าข้นาอยู่อัดรงไดูอรู้ววเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นี่มันยนอ่ก จกอารนะไอ้อ่ะขโพรงทรงยังไงไอ้อยับทรงพรงทรงอัดไว้ยังไงก็ไม่มากบโบลายครับห้ออกก็เสร็จขดโบมลายครับนั่นนี่แ้วตับมันลงขัวมัดอืมกรหอนี้ัดกระหองหองนองเมนมาใส่รถแล้วกระหองหมอกอยู่หันตั้งลายกหองหมอชิมา เรียกอะนเด็กเอ่งบวเลยไปพุ้นตันอโอ้ย่หนก่อนแล้วก็กระบอกอะอ้างแค่ไก็ถุงกันเอ้ยยุบเลยส่วนจะกินเหล่าจุดชามงช่วนจะไปอีกจะบ่เห็้ยื่อแหงเลยแล้วนั่นทัวร กูเดกเลยกูตื่นตื่นฟังเสียงทรศันดึกตื่นตื่นันเลยแต่มีคนเจ็บคนเป็นโตไ่ตงมาเยืนเหดเองกระดับไปนอนนอนเบื่อ้เอาสนไวก่อนโอ้นเลยป่บัวเอากิตับนมุ โอ้ยากเดีทางนั้นเแล้เบิ่อ้มระบรข้มมให้ขมเพียเพียกะหอบพี่มันรือเผาีนิมาเจ้าีข้างในน่อยก่อนเนาะเป็นตะแเสบขนาดนี้ซุปียบรอย แจ๊กแกงจะกขวที่เป็นแกงลูกม่วงแหละขั้นตอนนี้สุดๆเลยเดินย่องเ้ยไปไปไปมันบุกเยี่ยงก็ได้ใหญ่จะท่านทีอีกเลย เดดหไปทั ez, едь, ้งขางแล้วต right, ัวนี้าะด้วยกใหกัน oh. ด um. oh. uh ีบ huh. right. well, well, ่บอ้างตักะมตักมตักสองใบได้ถวยได้สบอบ่อันเดียวนี่เพราะว่ามันแทบนะยันตอนนั้นบ่พอกันจนันว่าอถวยดันแต่ตอนไล่ถวยนี่ตอนน้อยมาเลยถวยวมเลยจัดมาถวย ปลาปดีๆไเต่าไปหนึ่งชเอจจลามบ้างโอ้ปล่อยไก่บูและไรของจับเลยเต่าโหจับจัาไปบ้านห้านอ่าเง อาจตัน้อาจะสเลยจตกินกันได้สมาเต็จินอจุยเอ้ยจีนคืนแห้งให้ได้ลายคนนี้เด้อข้าวกินนานบดนี้ขินนำนร่กันอ่ะพี่น้องกขีนนานร่มกันแกงนกมูใส่กระหอิ่มเลยอเจ้านะนั่นแค่เอนั่นน่นนี แต่ว่าตับจะตับอยู่นจีนไม่เหนีันหนอึงเนาะอเล่นตัวนี้นี่ขาเนีโอ้ผักอะไรได้หอมก็นึ่งมาปป่าอืมนนั้เป็นขาาตัวนี้นี่ยขอไะ

อุ่นเอาอุ่นอุ่นใชนหมอเลยต้องนั่าเบื่อคือกระตับหลังจากที่ว่ากินข้าวกินน้ำแล้วพักผ่อนหน่อยนึงทีมงานเราไปอันนั้นการบางเพราะว่ากุอกไห่อยู่หลุมในบริไกลไว้แล้วประมาณห้าร้อยเมตรระหว่างกุอกไห้กับหมอเขาผักเพราะว่ามันปลาเล็กพี่น้องๆเลยแต่ปลาใหญ่แต่มันบี่ยานอกไปไลย พวกกระหอกวกางกำลัยินเสียงเปืนในวงว่าไรรลรด้บไรเอาอยู่แคมปานเมืองเมงเนูไหวพี่เนะก็มันปยา,ายหมัดไต้หัวรถเท่านั้นมวกนึงก็ได้แต่สองตัวาวขวกินกับหนุกกรนันเศหนุกิจเมืองนูไ้ไหวอย่นนอะปาชูมาถ,าถ่ายทายกันจะตังแท้ปูนพูนปูนตัวน้องนั่นน่นนั่นเออ เอาไปอยู่คนเดียวอ่ะเบิ๋งไปดูเลยมือมันจอบมันก็พี่น้องเลยตาคุ้มมุมเลยผมเบด้เจ้าว่ามีหูมันบอกพี่น้องเพราะว่ารถห้ายู่นี่มันก็ยังมาชนไก่เล่เฮ้ยหูมันพี่น้องเลยหูนุ่ยวายสมพาอมันอยู่ไก่รถกูบแป้นคักแป้นแน่นี่โอ้มีกระลับนี่คักได้อะกับนี่ ต้องใช้แรงออกแต่นี้แหละไปเขารดเท่าอยู่นี่ไตไปไตามาอยู่ซากสวนฉาดด้วยโอ้เราบาเบางสินังพกตัวนี้ก่อนพกาสินังอยู่ฮีนี่เพือมันเขาปิดไฟมันขึ้นเขามากนี่ไอ้จะยินเสียงขอแเขียกขอเขียกอยู่ท่ามเจอมันทังมาเลยสักท่านเสบียงอาหารเรา ิีงใส่กิกนจุมบะเวิดสิพากันนอนนี่แหละแปลแถวนี่แหละนี่ตรงในผ่านเนาะอัขนาดกองไฟมอญจอดรถเต็มเบิดที่รถช้ำสี่ขันมารถหกขันน้ำมาหกขนเพราะว่าสอนกันหดึ่งโม่ได้มันนักหน่อยขึ้นมาไก่เติบทางมันก็หยกัยกหยักซุมควน ทางสีไฟจังหน่อยบ้าพี่น้องเป็นตะมวนเสียงยิ่งที่มงานเขายิ้งอุบอับอุบอับอยู่เสียงนะบางพื้นทีเขาขนาดแต่ว่าถ้าหลุดมึงมันจะเป็นบางยังมึงถ้อบางรั่วตือบอกก็เป็นบางน่อยธรรมดาทีมงานเขายิ่งตัวปั๊บปั๊บอยู่เป็นตะมวนขนาดถ้าที่ตามเพราะว่ามันเบรคไกลจากเข้าไปได้เราได้ยินเสียงเข้าฆ่าฝ้าวเสบียงที่เสือแล้วเบรคไปนั่นเพิ่นถ้าเป็นอยู่แคมบตัวเดียว โอ้เป็นมากเลยพี่น้องเอ้ยพี่ลึกบางลั่เขาเขาซื้อนอ,อ่หลังจากที่เขากินน้ำแล้วไปจอบบางในบางลู่ตัวหนึง่งแบบพากันนอนพักพรบันาเนี่ยทำงานเนอาเลยสิเทียบไปจอบเอากลับไปลาเสานอนใหญ่กันอ,อยู่บนชองโคตรอยู่ในสาม ไอยแนวบอแนวฝนตกครับเหดบอลใบเครื่งองน,น,น,นี่เหตบอลใบเครื่องบอลนอนนั่นนี่บาดยู่บอลให้ตกบอตกมาตกบอลไอ,อ้โ <c oughs> ต๊กกําลังแห้งกําลังเริ่มเปียกแล้วน,น,นี่เลยทุนงานเาอกากแตกสรุปผูกพายผูกไปก็ใหม่ใหญ่ไปทำกันนี่ เอาเงินเดียวปุ๋เปะเสีงคอองอายุปเออมอแหงก็ได้อยู่นี่เนาะมัดร้ายฉนไม่ได้กลางเติอไม่เห็นไหนโอ้คกแห้งเติอ บอลไหวเครื่องเขาอุปกรณ์อยู่ในนี่เบิร์ตสูบเปียกกับพกเพื่อนที่ฮะ <c oughs> ก็ชิบบางๆนินึงก็ไ,ด,ได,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 ด้แล้ว่าได้ยูได้ยูสูงเหาโอ้ยเดือดเดือดเฉาเ็ือเปียยูนี่อ่ะลดได้หนึ่งเลย ฝนเหเนาะเนีนะฝนตกเงินแหง่งนี้ันเดินทางฝนเช่านี่ ทกเทือขนนี่ปื้ดตรงนี้ปื้ดเตือมันยินนนี่ยินนี่นี่ลงในหัว่ยินเป็นยาแพรบเป็นอย่น้สคนเบนในโต๊ะบนต๊ะใส่เงินชิโนมีลายเป็นส้นเกืียเปียกทำในแ้ววทำบโต๊ะทำกตจะมั่งนะบนเสารล้ะก็นอนบนเก่า ปูปเะะนนปยแล้วกน็นอนพักพรอนมาหนึ่งฝนไหลพ <laughs> วกเราไม่กลัวฝน